สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวผลด้าย
นะเจอคน
ผลด้ายเป็นผลใหม่นะ ในอดีตนี้มีผล หิมะกับผลเงาแล้วก็ผลด้าย
สูงอายุเลยจ้า
เอา skill แรกเลย skill Z skill นี้คือมันจะ ไม่ตรงปก เนี่ยมันไม่ตรงปก
ตาเนี่ยไปไวเลย
มันมาตรงนี้ สรุปอ่ะไม่ใช่
ใช่
อ่ะ สมมติ ผมไอเส้นได้อยู่ตรงนี้แต่ว่ามันก็ไปโดนตรงนี้
สูง
อ่ะมันก็ดีอยู่ ต่อไป twin ก็คือสร้าง ร่างแฝดอะ
ตี 4อ่ะตาตี 4:30อ่ะ
สมมติผมเต้น
น็อกแล้วป่ะเนี่ย
มันก็เต้นตาม ผมใช้ skill ก็ใช้ skill ตามแต่เฉพาะผมได้นะ
4:30มั้งเลิกตอนบ่ายโมงครึ่ง
skill C ก็เหมือนตะกี้เลย ถ้าผมใช้ twin มันจะมีสอง skill skill C ซึ่ง skill นี้
ยาหน่อยเลย
คือมันเทพมากแล้วก็แรงแรง
ไม่เคยดี
คืออันไอเนี้ยคือมันเอาไว้ PVP เลย คือแบบ PVP อันไกล ที่เหลือคือแบบ ใกล้ โอเมก้าอย่างนี้คือเอาไว้ ไกลๆ skill V โซนคัดคือ skill นี้คือแบบ เป็นแบบ ultimate ที่ผมว่ามันน่าจะเทพที่สุดละที่มันรัวๆ เนี่ย มันจะเหมือน skill ของโดฟลามิงโกเป็นบอสของ Blox Fruits นะตอนโลกเก่า skill E เป็น Sky Pad นี่ stat ดูอย่างตัน จะเว้นดาบ แล้วก็ เอาอะไรดีวะ เอางี้ ไม่เอาด้วย จบคลิปเลยแล้วกัน บาย